สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ฝนตกทั้งคืนเนาะค่ะเนาะ อันนี้มื้อนี้ฝนมีตกเนาะค่ะเนาะ ว่าจะไปเก็บข้าวเนาะค่ะ เก็บข้าวซอยอ้ายเนาะค่ะเนาะ ฝนตก มีเซาจักเทื่อ ก็เลยว่าจะไปเก็บข้าวมาตาก ตากเฮือนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเน่าก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำแช่เนาะค่ะ ระยะทางจากบ้านมานาก็ประมาณ 5 กิโลจ้ะ ค่ะ ขับรถเบิ่งวิว วิวป่าต้นไม้เนาะค่ะเนาะ สวนมัน ทุ่งนา ไปด้วยค่ะ วันนี้หยุดงานก่อนจ้ะ มาเก็บข้าวก่อนค่ะ ข้าวไฮ่ข้าวดอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหว่านไว้ก็เลยได้เกี่ยวก่อนหมู่ เพิ่นใช้คนเกี่ยวเนาะค่ะ ไม่ได้ใช้รถเนาะค่ะเนาะ โอ้ย น้ำหลายคักพุ้นน่ะค่ะ อันนี้น้ำ เขาเอิ้นว่าอ่างบ่พ่อ ถึงแล้ว เลี้ยวแล้วจ้า เลี้ยวทางเข้านาแล้ว หน่อไม้กะสีสังหลางอยู่ โอ้ย ทางกับเละจะ โอ้โห โอ้ย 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 <laughs> เอาดีๆ นะ เอาดีๆ นะ ช่างเทิด ของอวกยอดได้เลย <laughs> ค่ะ ถึงแล้ว ย่างเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อน ค่ะ อันนี้มาฮอดนาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาหาดอกดินค่ะ เพราะว่าคู่ปีเคยเกิดแถวนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ นี่เด้ นี่ค่ะ ดอกดิน นี่ค่ะ ดอกดินค่ะ นี่ค่ะ ดอกดินเนาะค่ะเนาะ จะเป็นลำต้นแข็งๆ เนาะค่ะเนาะ ออกสีม่วง แต่ว่ามันสิมีสองสีเนาะค่ะเนาะ มีสีขาวด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปหาสีขาวเนาะค่ะ อันนี้คือดอกสีม่วงเนาะค่ะเนาะ อันประโยชน์ของเพิ่นก็คือ เอาไปแช่เนาะค่ะเนาะ นี่นำลำต้นนี่เนาะค่ะ ตัดเอาลำต้นเนาะค่ะ ตัดเอาลำต้น ตัดเอาแล้วก็ไปตากแดดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หักง่ายๆ เนาะค่ะ นี่ เอาไปตากแดดไว้เนาะค่ะเนาะ ให้แห้ง แห้งแล้วเฮาก็เอาไปแช่น้ำเนาะค่ะ แช่น้ำ เอาไปแช่น้ำแล้วก็ให้อ่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็เอาไปยี่ไปย่องแล้วค่ะ คือยานางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปกรองเอาน้ำไปแช่ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ แช่ข้าวเหนียวเขาไปทำขนม ทำขนมเขาเรียกว่าขนมดอกดินค่ะ สีกะสิออกคือข้าวก่ำเนาะค่ะเนาะ เหมือนสีนี่เลยค่ะนี่ ผลประโยชน์เนาะค่ะเนาะ กับผู้เฒ่าเพิ่นว่า ใครเป็นเบาหวานความดัน เพิ่นว่าก็เป็นยาแก้เบาหวานความดันนำเนาะค่ะเนาะ ดอกจะมีกลิ่นหอมๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ดอกตูมเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือดอกบานนี่ค่ะ ค่ะ ดอกบาน ดอกดินสีม่วงค่ะนี่ แต่ว่าดอกสีขาวก็มี แต่ว่าสงสัยจะไม่มี แต่ว่า 1 ปี มีครั้งเดียวนะคะ เกิดเทื่อเดียวนะคะ เกิดปีละเทื่อนะคะ เว้าง่ายๆ ค่ะ เกิดปีละครั้ง แต่ว่าเพิ่นเก็บใส่กระสอบ เอาไปตากแดด เอาไปทำขนมดอกดินเนาะค่ะเนาะ แช่ใส่ข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ ไปแช่ใส่ข้าวเหนียว จะออกสีคือข้าวก่ำนี่แหละค่ะ ก็สิมีรสชาติเป็นคือออกหวานๆ หอมๆ ดอกก็หอมๆ เนาะค่ะ นี่ดอกบาน เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งสิมีดอกสีขาวบ่นะคะเนาะ น่าจะมีค่ะ โอ้ย เกิดหลายค่ะ พุ้นน่ะ กำลังเกิดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าดอกดิน ทำขนมก็อร่อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสีเอาสี โอ้ นี่เลยค่ะ หลายอยู่ค่ะ กำลังเกิด แต่ว่าไม่รู้จะมีดอกสีขาวไหม ตามหาดอกสีขาว ดอกสีแดงนี่น่าสิไม่มี โอ้ย ดอกสีขาวน่าจะไม่มีเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ ส่วนมากจะมีแต่สีม่วงอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ นี่จะมีแต่สีม่วงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกสีขาว ต้องไปหาดูก่อน ดอกดินเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากดูคลิปช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ อันนี้ดอกเอื้องค่ะ ดอกเอื้องแดงค่ะ ตรงนี้น่าจะไม่มีนะคะ มีแต่ดอกสีม่วง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกสีขาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีเลยค่ะ มีแต่ดอกสีม่วง นี่สีม่วงสีก่ำๆนี่แหละค่ะ ดอกดินค่ะ กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ งามๆ พุ้นนะคะ หลายหลายค่ะ นี่ เพิ่นว่าเอาไปแช่ใส่ข้าวเหนียวค่ะ สีจะออกเหมือนข้าวกล่ำเลยค่ะ